ก็ออกกันเวลาจะแข่งนะ
รอเป็นกำลังใจ คนเสื้อแดงอ่ะเสื้อดำลายแดงอ่ะมันน่าจะมันไม่พลาดนะ มันน่าจะไม่พลาดนะ <laughs> มีอีกคนนึงนี่ เนี่ยรุ่น
ทิ้งยืดไปยืดไปพอโค้งแล้วแบบ
เนี่ย ฝีมือใครแม่งเจ๋งคนนั้นชนะ
แรง
รถแรงไม่มีติดหรอกต้องฝีมืออย่างเดียวต้องโค้งอย่างเดียว ความยอด เนี่ย
เดี๋ยวก็โดนขี่แล้ว
ขึ้นแล้วนี่ขึ้นแล้วนี่
โอ้ยนะมันเข้าลึกเท่า
คันที่ผมบอกไง RX 2,000 4 เซน
แบ็คเปล่า
แบ็คไอ้แบ็คใช่ไหม
แบ็
เบอร์5ใช่ไหม
คมือห้า
เออเนี่ยบอกเราถ้าฝีมือไอ้นั่นตามไม่ทันแน่ถ้าฝีมือขี่ฝีมือดีๆนะ
ไม่ไหวแล้ว <laughs> ไม่หลบเลย
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วดูก็ทิ้งโค้งดูโอ้ย
<laughs> ไม่แล้ว นั่นเข้าเนียนนะ โอ้อยู่ โอ้ตามแมงตามได้
เฮ้ยอะไร CBR ไปทำไมเขาเนี่ย
ไปแจมครับไปแจมอยากแรง คงจะแรงพอตัวเอ้าใครมีปัญหาโอ้ยล้มเด้โอ้ย
ดันตูดกันอีกที ใช่ใช่มัน
น่าจะเป็นช่วงคันที่นำที่สองที่สามอ่ะ
เขายกลึกไง
เฮ้ยแป๊กมาวะเฮ้ยไม่ใช่แป๊กเนี่ย
เกี่ยวเขาละมั้ง
ใช่ใช่
แป๊กหมวกดำเนี่ย คันที่นำที่สองที่สามอ่ะ
มันยกลึก เขายกลึกแล้วเขายกก่อนแล้วมันไม่เทกไง
เขายกก่อนแล้วรถไหลเข้าไปหาไงก็
ครับคือเราต้องยกตามเราต้องดู เหมือนตามลายกันน่ะ
ผมก็ เจออยู่
นี่มาแล้วมาแล้วโอ้ย อยากจะเห็นจริงๆ
แป๊กสู้ไม่ได้จริงๆนะ มันคนละเรื่องกันเลย
มันขึ้นเลย
มีปัญหาแล้วสีชมพู
โอ้
สายมันขาดโน่นเนี่ย
เฮ้ยแป๊กจริงๆว่ะเฮ้ยรถล่มอ่ะ
ฮะ
แป๊ก
ไม่ใช่แป๊กแป๊กหมวกดำอันนี้หมวกขาวนี่แป๊กอยู่นี่
ไหน
ไอ้นี่ก่อนเนี่ยแป๊ก
ไม่ใช่
เนี่ยแป๊กแป๊กหมวกดำ อันนั้นไม่ใช่อันนั้นหมวกขาวเนี่ยแป๊ก
ไม่ใช่
เนี่ยแป๊กเชื่อเดี๋ยอันนั้นหมวกขาว
อ๋อ
อันนั้นหมวกขาวแป๊กหมวกดำ
ที่ตั้มที่อะไรนะใช่ปะ
มันเอ็นโปเหมือนกันในคณะอยู่ที่สามอ่ะ
ชมพูแม่งอะไรหมดเลยหายเลยรถ
ท่อขาดไอ้คันนี้ <laughs> จริงๆด้วย โอ้โหแม่
ตอนที่ ผมมายกลึกเลยอ่ะ
ลึกเลยนี่ถึงรถเนี่ยยกประมาณรถเลยนี่รถที่จอดอยู่ที่บีจอดอยู่
แต่ตอนแข่ง
ตอนแข่งมาตรงนี้เลย
เสียงยกว่า
มันไม่พิ้วอ่ะคือ
เฮ้ยเปลี่ยนตำแหน่งเว้ย
ความเร็ว
ไม่
เคนำเว้ย
เดี๋ยวแก้รัน
สวนป้าบนาน เนี่ยแป๊ก โอ้ยไอ้แม่งฉีก โอ้แม่งฉีกฝีมือเว้ย
ดู โอ้โหแม่งโคตรงามอ่ะโอ้โห
เนียนอ่ะ เนาะ โอ้ไม่ไหวแล้ว อันนี้แม่งก็ท่อขาดปลายท่อไม่มี โอ้โห คันตามหลังนี่หนวกหูเลย คันนี้รอที่ล้มใช่ไหม คันนี้ที่ล้ม
ไม่ใช่จอดอยู่นี่เฮ้ยมาเลย
ไม่ไหว โอ้โห 4KR
แน่นตุ๊ดๆเลยก็กระติดเลยเฮ้ยไม่ไปไหนเลย เอ้ยฟังเสียงคาบูใหญ่ๆด้วยคาบู 34 มิลเลยดังเลย
อืม มันหวานเนาะวูด
เสียงมันบานใช่คาบูใหญ่ ดูลูกในตู้เห็นป่ะ นั่นเลยนั่นเลยครับคาบูลูกขนาดนั้นเลย นี่ครับลูกขนาดนั้น เราไปก้มดูด้วย
3 ปี
34 มิลเนี่ย34 36เลยประมาณนั้นเนี่ย
กินไม่เป็นไร
เฮ้ยมันจำเป็นอยู่แล้วรถความเร็วขนาดนี้มันต้องกินอยู่แล้ว โอ้โหไม่ได้แข่งไม่ได้ขี่เล่นนะ ที่รถแรงมันต้องสู้กับน้ำมันเลย ที่น้ำมันมันจะแรงมา ที่รุ่น V8 V6 เคยเห็นไหมถ้าเราไม่กินน้ำมันมันจะแรงขนาดไหนแล้วโอ้โหรถกินกันเลย
<laughs> แม่ โอ้ย
ไอ้เหี้ยนี่หนวกหูนะพี่ช้างเอ้ยหนวกหูแล้ว
เฮ้ยพิสิทธิ์นี่หว่า พิสิทธิ์นะเนี่ย จำเสื้อแล้วเล็บก้อนนี้ได้ พิสิทธิ์พิสิทธิ์ เนี่ยเปิ้ลทิ้งอ่ะ
อ๋อเนี่ยสะดุดได้โค้งหาตัวที่หาย
โอ้โหแม่งน้ำห่างเลยก็ไม่ใช่เว้ย ใช่ไหม
ใช่ดิ
แม่งน้ำห่างเลยด้วยไอ้นั่นล้มเนี่ย รถมีปัญหาเลยไหมล่ะ
ไปแล้วไปแล้วขยะไปแล้วหาเอ้ย
รถแม่งมีปัญหา ล้มเนี่ย
แหกโค้งแหกโค้งมันแหกไม่สูง
บี้กดดัน รถไม่มีปัญหา แม่เว้ย ขี่เนียนนี่นะ
มันช้ากว่านี้นิดนึงครับเพราะว่าพวกนี้ความเร็วมันขึ้นตรงเนี้ยประมาณ100 107 108แล้วของเราไปขึ้นตรงนู้นไงคือเราขึ้นช้ากว่าเขาแต่เขาจะไต่เตามาขึ้นแต่เกียร์เขายาวไงไม่ใช่ว่ามุดไม่มุด108ตรงนี้107นะ108นี้ยังเหลือเกียร์เขาซับประมาณเกียร์3เกียร์4เกียร์4
เนี่ยมัน รถคันเขียวมีปัญหา
เขาเกียร์หนึ่งเขาลากมาจากนู่นน่ะโอ้ยมาถึงนี่2 3 4ในเกียร์มันลึกแล้วเกียร์มันยาวเกียร์เขาเปลี่ยนหมดเนี่ย มันได้เปรียบตรงนี้ ของเราเอ๊ะแต่ได้คน108เท่ากันแต่108เขาแซงเราแต่ตรงนี้แหละแต่ของเขาไปอยู่ ครับ ระยะเวลา
เรานำหรือว่าเขา
ระยะทาง
คันนี้นำ
ไม่นำนะ
คันนี้นำ ตัวเถียงกันแบบ
ขี่ทิ้งไปนู่นแล้วเขาจะแล้วเขาจะทิ้งไปทางนี้ทีนึง
จัดของน้องแต่ละมั้งเนาะ
ฮะ
จัดของน้องแต่ละมั้ง
ไอ้พวกนี้เข้ามา
อย่างนี้อ่ะกันเนี่ยมันเสียมันคือว่า
เอานอกรอบครับนอกรอบครับ
ไปออกเนี่ยพิสิทธิ์ <laughs> เราอีกยังมาไม่ถึงอยู่นะ หลงแล้ววะ มึงสาวรถส่งนมมาวะ
จังหวะจริงๆเอ้ยสะใจจริงเลย เสียงคาบูแม่งเต็มที่อ่ะ
มันกล้าลงทุนซื้อเนาะ เคอาได้ที่สองแล้วเนาะ
รถมันจูนมันขี่เลนไม่ได้นะเนี่ยสังเกตไหม ขี่เลนไม่ได้เลยนะดูดู ต้องแบบถ้าได้รอบคือไปเลยปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ย
ซัดอย่างเดียวเลย
ครับผม